สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่สามเหรียญสามเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะได้รับการติดต่อการสื่อสารการได้รับโอกาสดีๆจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่โสดมีโอกาสมีคนมาติดต่อมาเข้าหาเราหรืออาจจะมาปฏิสัมพันธ์กับตัวเราเองมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์น่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้เพราะตัวเราเองนะครับกับเขาอาจจะมีการเปิดรับเปิดมุมมองที่ดีต่อกันมากขึ้นเพราะว่าสามเหรียญเนี่ยตามหน้าไพ่มันคือโอกาสมันคือสิ่งดีๆนะครับมันอยู่ที่ตัวเรานั้นเปิดรับหรือได้รับการยอมรับจากเขานะครับมันก็มีโอกาสแนวโน้มสองรูปแบบนี้นะครับไม่ว่าจะทางใดก็คือเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นมันเป็นประตูของการเปิดรับเปิดกว้างกับในเรื่องของ relationship ที่มีการพัฒนาแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีต่อแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าการเปิดรับการยอมรับกับสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยมันจะเป็นประตูของการที่เรากับเขาจะได้ จับมือกันไปถึงณจุดมุ่งหมายความสำเร็จที่ดีต่อกันมากขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบางสิ่งเข้ามาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจของความรู้สึกของคุณบ้างเราก็อาจจะต้องพยายาม balance สมดุลนะครับไพ่ The Justice เกิดขึ้นเราก็ต้อง balance สมดุลกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างถ้ามากเกินไปเราก็ต้องพยายามลดทอนมันลงมาอะไรที่มันน้อยเกินไปพยายามเพิ่มเติมมันขึ้นไปเพื่อให้มันอยู่ในระดับกึ่งกลางที่ดีสังเกตดูนะครับตามหน้าไพ่คือ Justice เนี่ยมีผู้หญิงคนนี้กำลังจับตาคันชั่งนะครับมีแมวขาวกับแมวดำมันเป็นสัญลักษณ์ของความถูกต้องกับความไม่ถูกต้องอ่ะแต่ทำยังไงให้มันอยู่ด้วยกันได้มันก็คือความเท่าเทียมจักรวาลและก็ บนโลกใบนี้ถูกกำหนดมาว่ามันคือความเท่าเทียมความเสมอภาคนะครับมันถึงจะอยู่ได้พูดง่ายๆคือความสมดุลนะครับ balance คือความสมดุลเนาะดังนั้นเราก็ต้อง balance ให้ดีไม่มากไปไม่น้อยไปเพื่อจะได้ทำให้ทุกสิ่งนั้นทุกอย่างนั้นมันอยู่ในจุดกึ่งกลางนะครับแล้วมันจะมั่นคงแล้วก็ถาวรต่อไป แต่ถ้าเราทำให้ด้านใดด้านหนึ่งมันไม่ smooth นะครับ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ยุติธรรมนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะเรียกร้องนะ มันก็จะเกิดปัญหาในหลายๆส่วนเข้ามานะ อันนี้มันก็ต้องเป็นดาบสองคมที่เราอาจจะต้องยอมรับแล้วก็ปรับและค่อยๆดูกันไปแก้ไขกันไปนะครับ พยายามค่อยๆใส่ใจดูแลกันและกันให้มากขึ้นนะครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ที่การดูแลการเอาใจใส่นะ แล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ถ้าเรายังอยากเป็นที่รักของเขา หรือยังอยากให้เขาเป็นที่รักของเรา เราก็ต้องพยายามใส่ใจและดูแลกันและกันนะครับ มีไพ่ The Empress ขึ้นมา แปลว่าเราเนี่ยยังมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มกันและกันได้จนถึงขั้นที่เรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเปิดรับเปิดกว้าง มีไพ่ใบนี้ด้วย สิบ สิบถ้วยคือแบบคุณมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจนถึงขั้น successful ได้ เพราะอะไรครับ สิบถ้วยมาพร้อมกับ The Empress ยังไงคุณก็แบบ คือยังไงคุณก็วินน่ะ ยังไงคุณก็ชนะ ยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ เพียงแต่ในระหว่างทางอ่ะ มันอาจจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ถ้าคุณทำดีพร้อม ทำกับคนที่ใช่ คนที่ดียังไงผลลัพธ์คุณก็ดีก่อน แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นคู่กันแต่มันมีวิบากกรรมต่อกัน มันก็ต้องค่อยๆชดใช้กันไปก่อน มันถึงจะมาถึงณจุดที่มันเป็นความแบบพีคที่สุดนะครับ เมื่อบ่อของคุณเต็มด้วยบุญด้วยกุศลหรือความเท่าเทียม หรือพูดได้ง่ายนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะศีลเสมอกันเนี่ยก็ได้นะครับ justice เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเขาศีลเสมอกับเราเมื่อไหร่ เราก็จะได้นะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงาม ความรักที่มีการเติบโต การพัฒนานะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปแบบสิ่งดีๆ ตอบรับตอบโจทย์กับแบบสิ่งที่เราต้องการนะครับ มีความ successful มีโอกาสได้ในเรื่องของเอ่องาน งานแต่งงาน งานวิวาห์ งานสมรส หรือจะเป็นเรื่องของเอ่อ commitment ก็ได้เช่นกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยู่ใน step ไหน ถ้า step เพิ่งเพิ่งคบกันเราก็จะได้ commitment นะครับ ถ้า step ของคนที่ commitment และศึกษากันดูใจกันมาสักพักหนึ่งก็อาจจะมั่นหมายกันนะครับ ส่วนใครมั่นหมายเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการตกลงปรงใจกันแต่งงานกันก็ได้เช่นกัน เพราะใบนี้คือการมีครอบครัว ใบนี้คือการที่มี ใครที่พร้อมก็จะตั้งครรภ์มีบุตร มีครอบครัวที่สุขสมหวังสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณนั้นเป็นตำแหน่งราชาโชค อยู่ในเรือนลาภะด้วย และเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็คืออุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็คืออุดมสมบูรณ์ บอกเลยว่าสองเด้ง สองเด้งเพราะอะไร นี่สามตำแหน่งนะ จริงๆน่าจะสามเด้งด้วยซ้ำนะ เออ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าเต็มที่สุดๆไปเลยสำหรับชาวเมถุนนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของชาวเมถุนแล้วนะ เพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศอีกครั้งหนึ่ง แต่นี้เรายังไม่ต้องมากังวลนะครับ มันยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งมากังวล ตอนนี้มันคือจุดไฮไลท์สุดๆของชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุน คือเหมือนเรากำลังแบบ คือตอนนี้ชาวเมถุนเหมือนกำลังแบบจุดพลุอะ แล้วพลุมันแตกกระจายอยู่บนฟ้านะครับ สวยงาม ดีงาม ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราอะจะเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งต่างๆมากหรือน้อยแค่ไหน คุณอาจจะกำลังรอคอย คอมมิตเมนต์ ใช่ไหม แต่คุณเปิดรับสิ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณมัวแต่นอย แต่ถ้าคุณมัวแต่แบบพยายามเปรียบเทียบ พยายามแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรดีล่ะ เหมือนนอยอะ หรือแบบกำลังเอ่อไม่โอเค ประชดประชันกับความรู้สึกอันนี้ก็ไม่โอเคเนาะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราอาจจะนอยได้บ้างนะครับ เราอาจจะเสียใจได้บ้างนะ หรือเราอาจจะผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างได้นะ แต่เราไม่ควรที่จะทำแล้วมันมากเกินไป ผมบอกเลยนะ ผมยอมรับเลย ผมเคยทำนะ คือแบบนอยแปดแสนเสร็จแล้ว พอเวลาเราก็จะนอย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  แล้วเราก็จะพูดประชดประชัน เราก็อย่าอย่างนั้นอย่างนี้กับคนอื่น สุดท้ายสิ่งที่เราทำอ่ะ รู้ไหมครับว่าเฮ้ยเราไม่น่าทำเลยอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดแทนที่เราจะมีความสุข เรากลับไปโฟกัสและทำให้มันจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง นอยแปดแสนไปหมด ไม่รู้ว่าทำไม เออ นะครับ เหมือนเราเอาชนะอารมณ์ไม่ได้อ่ะ เหมือนเราตกเป็นทาสของอารมณ์อ่ะ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ Five of Cups มองไม่เห็นเลยว่าแสงสว่างมันอยู่ตรงไหน ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เพียงแต่เราทำให้มันแย่ลงต่างหากล่ะ มันอยู่ที่มุมมอง มันอยู่ที่ทัศนคติ มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราอ่ะ จะทำไปแล้วมันได้อะไรนะครับ เนี่ยคือตรงกับที่ผมเคยเป็นเลยเนี่ย สองใบนี้อ่ะ คือเรากำลังนอยนะ อะไรก็ไม่พอใจเขาปอบเขาพูดอะไรก็ไม่พอใจไม่โอเคใดๆทั้งนั้นเลย คือพยายามจะดื้อแพ่งอย่างเดียวเลยนะครับ นะ แล้วก็จมอยู่กับอดีตนะ นี่สองใบมันคือสิ่งที่สวยงาม มันคือ The Empress มันคือสิบถ้วย แต่เราอะกลับไปมองแต่สิ่งแย่ๆ แล้วเราก็เอาสิ่งแย่ๆไปใส่เขาด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเรากำลังนอย เรากำลังไม่พอใจเขา เราก็เลยเอาสิ่งไม่ดีของสิ่งที่เรากำลังรู้สึกเนี่ยไปใส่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 ไว้ที่เขานะครับ โชคดีที่เขาไม่ได้คิดแบบที่เราคิดน่ะ เขาก็พอเข้าใจบ้าง แต่เขาก็มีอารมณ์นะ เขาก็ตอบโต้กับเราบ้าง แต่เขาก็พอเข้าใจอยู่ว่าเราอะนะครับ อาจจะน้อย เพราะเขาอาจจะแบบละเลยในบางสิ่งบางอย่างที่เรา ที่เราอยากได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบเติมเต็ม หรือไม่ได้แบบตามใจในสิ่งที่เราต้องการในตอนนั้น เขาก็เข้าใจนะครับ แต่สุดท้ายมันก็โอเคขึ้น ยังดีนะที่เขาเข้าใจ ไม่งั้นก็คงจะต้องแบบ เขาเรียกไงดีล่ะ ไม่งั้นก็คงจะต้องจบและเลิกลากันไปก่อน เพราะมันมีปัญหา เห็นไหม ไพ่บอกว่าถ้าคุณน่ะพยายามเปรียบเทียบ พยายามมีปัญหา พยายามนอย พยายามไปยึดติดอยู่กับอดีตน่ะ ปัญหามันจะเกิดแน่นอนนะครับ ก็คือไพ่ใบนี้ Five of Swords อะนะครับ รูปแบบมันเป็น pattern เลยนะ เห็นไหม ไพ่เนี่ยคือตรงมากๆ ก็คือบอกว่าเราอาจจะมีปัญหากับเขาได้นะ ถ้าเรานอยแบบไม่มีเหตุมีผลอะไรนะ อันนี้เราต้องพยายามตื่นแล้วก็ยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างให้มากนะครับ อย่าไปโฟกัส คือคุณนอยได้ คุณผิดหวังได้ เพราะเราถูกกระทำนะครับ แต่ให้เรา balance สมดุลตัวเองนะ สิ่งที่เราถูกกระทำ โอเค เราก็ไปทวงความยุติธรรมของสิ่งที่เราต้องการคืน แต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป มีเหตุมีผลสิ ค่อยๆพูด ค่อยๆคิด ไม่ใช่ไปแบบประชดหรือขึ้นเสียงสองเสียงสามอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปแบบสายเขาเรียกว่าสาวไส้ให้กากินเหรอ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ เออ ประมาณนั้น เราก็ต้องพยายาม balance สมดุลแล้วกันเนาะ คือบางอย่างเขาทำไม่ดีกับเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาผิดกับเราทุกอย่าง แต่เราเอาความนอยของเราไปทับกับความแบบรู้สึกของเขามันก็อาจจะไม่โอเคเนาะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าบางอย่างเราก็ต้องพยายามมองการไกลไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือการมองการไกลอยู่ Three of Wands พยายามเติมเต็มความรู้สึกแล้วก็ฟื้นฟูภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวเองให้ดีก่อน ก็คือไพ่ใบนี้คือ The Star The Star คือความหวังใหม่ คือการเติมเต็ม คือการปล่อยวาง คือการมีอนาคตที่ดี หรือการมองโลกในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าให้มองโลกสวยเหรอ มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นน่ะ แต่แค่ไม่ติดลบมากจนเกินไปไง ถูกไหม เพราะถ้าเกิดมองแต่โลกในแง่ร้ายเกินไป แล้วเมื่อไหร่เราจะมีความรู้สึกที่ดีล่ะ คุณอยากอยู่ในสังคมของของโลกที่สวยงาม หรืออยากอยู่ในสังคมของโลกที่มันเป็นแบบ อีลุ่ยฉุยแฉอย่างที่เรารู้สึกล่ะ ถูกไหม หรือเราจะอยากอยู่ในเอ่อท่ามกลางของการมีความกดดันมีปัญหาล่ะ ถูกไหม เออ ดังนั้นเราก็เลือกเอาแล้วกันว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ คือดวงของเรามันดีแล้ว เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีซะนะครับ เพราะว่าในตามดวงดีเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในบางครั้งให้เราอาจจะต้องปรับและแก้ไขก่อน มันถึงจะไปถึงณจุดความสำเร็จได้ดีที่สุดนะครับ ความรักความสัมพันธ์น่ะมันไม่มีทางที่จะราบเรียบ แล้วมันจะมีโรยด้วยกลีบกุหลาบไปตลอดชีวิตของเรา มันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง ผิดใจกันบ้าง เห็นต่างกันบ้าง ผิดหวังต่อกันบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่เราอาจจะต้องควบคุม หรือเราอาจจะต้องแบบดูจังหวะ ดูโอกาสกันให้ดี ถ้ามันยังมีโอกาสที่จะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี เราก็ไปต่อ เพราะเราจะเป็นผู้ที่มีความสำเร็จและมีชัยชนะนะครับ ก็คือไพ่หนึ่งดาบ ถ้าคุณทำได้ มันจะมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของการที่เราจะได้ไปต่อ แต่ถ้าเราทำแล้วมันไม่สำเร็จ ถ้าเราทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราพยายามเพียงฝ่ายเดียว แต่เขา ปล่อยปละละเลยเราเหมือนเดิม แล้วก็ยังไม่ได้เห็นค่าของเราเลย ไม่ว่าเราจะทำยังไง เขาก็ยังแบบ ยังเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ยอมปรับเลย แล้วก็ไม่ได้แบบเห็นว่าตัวเองผิดในสิ่งที่ตัวเองควรจะต้องปรับและแก้ไขด้วย นั่นก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องรู้แล้วว่า เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเรานะครับ เพราะ การที่เป็นคู่ของเราศีลเสมอกันนะครับ มันก็ต้องคิดไปในทางเดียวกันได้ หรือเขาก็ต้องมีสติกับการที่จะต้องแบบฟื้นคืนมา แล้วก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง นั่นต่างหากที่จะแปลว่าเขาเป็นคู่ของเราได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างเรา ถ้าเราพยายามเก็บเล็กผสมน้อยและมองการไกลนะครับ แล้วก็พยายามไม่ ไม่เร่งเกินไป ไม่รีบเกินไป ทำให้ทุกอย่างมันเปิดรับเปิดกว้างนะครับ เราอย่าปิดรับ เพราะเราปิดรับแล้วเอาแต่แบบความรู้สึกที่แบบงอนงออะไรแบบเนี้ย แล้วหวังจะให้เขามาง้อเราอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องพยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเอง แล้วก็พยายามอย่าทำให้ตัวเองอะดูแย่ในสายตาของเขาให้มากนะครับ เพราะมันอาจจะติดลบใน mindset ของเขาเนาะ ประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่ายังไงเรายังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดี เพียงแต่เราแค่ต้องดูแลเอาใจใส่กันและกัน มันคือมนต์เสน่ห์ที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ